สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกคนเด้อมื้อนี้เป็นวันที่ 24 ผู้ที่ได้ทำคลิปของอิสราเอลพี่น้องเลขลับอิสราเอลมาแล้วมาแล้ว วันที่ 16 เมษายนบางหนึ่งหันมาเขาว่าเขาบ่ว่างเขาติดภาระเที่ยวสงกรานต์เขาละที่เนาะเขาอยู่อิสราเอลเขาก็สิเที่ยวสิกินเขานั่นละมื้อนี้ก่อนสิเบิ่งเลขดีๆเด็ดๆกะของดีๆเด็ดๆกะเบิ่งโครงสร้างพญายก่อนเด้อปูของปูก่อนเด้อวัดปูก่อนเด้อพี่น้องเลยโครงสร้างพญายนี่โครงสร้างสร้างเริ่มปั้นแล้วปั้นขาปั้นเข้าขึ้นไปแล้วสร้างหัวตามาเริ่มนี่เห็นยางเห็นเดินยันมาแมบมาแมบนั่นกำลังเอาปูนขึ้นมาสร้างมาสองหนึ่งมาท่านมาหลายมืออื่นมือฮื้อก็จังสิมาทีมใหญ่เดี๋ยวนี้ทีมใหญ่บ่ท่านมาทีมใหญ่มืออื่นมือฮื้อจังสิมาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งนำกันเด้อมาเชียร์มาแซ่ซอยเนี่ยเรียกอิสราเอลมาแล้วเบิ่งโครงสร้างภายในคนว่าท่านเป็นรูปเป็นร่างเนาะพี่น้องมีแต่โครงสร้างตั้งอยู่นี่คันผู้ใดสิเบิ่งสิสร้างจังไดก็จังว่านำกันมาเด้อผู้ก็สิทิ้งไอ้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนั่นละไผสิสร้างสิหยังสิสร้างสิแปลงนำก็จังว่ากันก็จังเงินความจำนงมาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันไผสิเฮ็ดสร้างซ้ำนำกันบ่ได้บังคับบ่ได้นั่นเด้อแต่ความสมัครใจความไผอยากสร้างกะเงินมือมาผู้ละ5 ละ 10ก็ได้พี่น้องเอ้ยซอยกันเนาะซอยกันสร้างอันนี้ราคาสร้างก็3 ล้านกว่าพุ่นนี้พี่น้องไอ้3 ล้านกว่าพุ่นเด้อค่าสร้างก็ได้3 ล้านถึง6 ล้านนี่ละประมาณจะสิแล้วเนาะกับพี่น้องก็สิซอยสร้างกับบ่ว่าบ่ซอยกับบ่ว่าให้เบิ่งกันเบิ่งให้เบิ่งว่าวัดปูกำลังสร้างนี่ละนี่เป็นรูปเป็นโค้งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเบิ่งบริเวณวัดไปสักก่อนจังเบิ่งของดีๆเด่นๆจากอิสราเอลอันนี้ก็โบสถ์วิหารโค้งวัดว่าอารามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปเบิ่งไปวัดว่าอารามเดินวัดเดินว่าของผู้คุณนี่แหละพี่น้องเบิ่งกันเด็กก็ดีๆเด็ดๆอยู่ผู้คุณก็สาธุอยู่ดอกให้เด็กเขาเก่งๆเด่นๆดังๆเนาะที่ได้สร้างมีแนวมารวมผลรวมกุศลสร้างพระใหญ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะอยากให้แตกโป๊ะโป๊ะสามตัวสามตัวสี่สามตัวบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลหรือลาว ฮานอย ลาวรายวัน ลาวพัฒนา ลาวรายวัน ลาวธรรมดาเนาะ มื้อนี้ของรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ ของอิสราเอลส่งมาแล้ว บางหนึ่งหั้นเขาหยุดไปรอบหนึ่ง คือวันที่ 16 เมษา เขาเที่ยวสงกรานต์กันเนาะพี่น้อง เขามาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ไผก็มาเห็นมาเบิ่งเอา นี่ละคือโครงพระใหญ่กำลังสร้าง ไผสิสร้างสิแปลงนำก็ยื่นความจำนงมา สิทิ้งเบอร์โทรไว้เด้อ เอา <coughs> หลังจากเบิ่งวิวทิวทัศน์ เบิ่งโครงสร้างพระใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็เข้ามาเบิ่งเลขอิสราเอลกัน เลขลับอิสราเอลกัน เขาส่งมาแล้ว บางหนึ่งหั้นเขาบ่ได้ส่งมา เพราะว่าเขาเที่ยวสงกรานต์ เขาติดสงกรานต์เขาว่า เขาเลยบ่ได้ส่งมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เขามาแล้ว เขาแล้วสงกรานต์แล้ว คนหนุ่มเขาก็เที่ยวธรรมดาแล้วเนาะ แต่ว่ายังเกาหลีเงียบๆ อยู่ เกาหลีบ่ทันเห็น สิมาบ่มากะจั่งเบิ่งเด้อ จ่อๆ มื้อออกมื้อนั่นพุ้นละ ของอิสราเอลมาก่อน อิสราเอลเป็นคนหนุ่มมันใจร้อน เป็นผู้ชาย ของเกาหลีมาละลาดอก ผู้หญิง เดี๋ยวตะกะเยิมเขาดอก คือผู้หญิงน่ะเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟังดอกผู้หญิง มายามใดก็มานั่นเถาะ ขอให้มาดีๆ แม่นๆ เนาะ อิสราเอลก็มา พี่น้องเอ้ย ก็มารอบแรกก็ 12 โตคือเก่านั่นล่ะ เขาให้มาเต็มสูตรคือเก่า เขาว่าทันตัดเด้อพี่น้องเด้อ เขาจักสิตัดบ่ตัดก็บ่ฮู้คือกัน รอบ <coughs> ต่อไป เขาสิบ่ตัด คือเขาสิเอาเต็มนี่เลยก็บ่จัก เขาก็ให้ตัวเด่นตัวดังมาอยู่ดอก ตัววิ่งตัวนั้นมาอยู่ ใกล้เคียงกันอยู่ ตัวไผได้มักตัวใดก็จัดเด้อ ไผขัดตัวใดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปู่ขุนนะ เด็กกลุ่มใดก็หามาหมดแล้ว กำลังมีหลายสำนักเข้ามาแล้วเด้ เดี๋ยวนี้ มีสำนักพญานาคก็มีแล้ว สำนักผู้ใหญ่ใจดีเลขซองประมูลก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ มาไลค์มาแชร์มาติดตามเบิ่งสักเกิน เขาบ่เขาก็ว่ากันทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไป สิเข้าบ่เข้าก็อยู่ พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งสักเกินว่า ของสำนักใดสิเข้า สำนักใดสิติด ของปู่ขุนบ่ หรือของสำนักส่งมาบ่ ให้เบิ่งกัน มาเบิ่งกัน มันสิเข้าอยู่สำนักใด เข้าอยู่สำนักใดก็มาเบิ่งมาแลกันเด้อพี่น้องเด้อ 38นี่ของ อิสราเอลมาแล้วโซ่แล้วโซ่โตแล้ว แต่ก่อนเงียบไป บ่ได้บอก FC ว่า มันติดต่อบ่ได้มันก็หายมิดจัดเลยเนาะเขาเที่ยวคนหนุ่มก็ว่าล่ะ เขาบ่โทรมาเขาบ่ติดต่อมาก็บ่ได้ติดต่อไปที่ปูคุณเอา ส้น กล้อง เพราะว่ามัน ไปบ่ได้ สู่ราคาโทรเขาบ่ไหวเขามี อันนั้นเขาก็โทรมาได้เขาส่งมาได้ ปูขุนบ่มีมีแต่เบอร์โทรธรรมดาเอ้า บ่หลายใหญ่ห้าง เขาให้มา จับคู่มาเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นหลักเป็นหลักเป็นหลักมาเลยเขาให้มา ก็จัดไปเลยตามเขาให้มานะพี่น้อง มี12คู่ มักตัวเล็กก็จัดคัดตัวเล็กก็ผ่านได้เอาจับคู่ให้เลย03 12คู่พี่น้อง03 23 23เขียนห่างๆรถเพราะว่ามัน ระยะ นั่นเขาให้ มาก็ตามเขาส่งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิมีตัวเด่นตัว วิ่งให้อยู่ แต่ว่าเขาว่าท่านตัดกับผลละลอกใกล้ๆมือออกไม่ออกผลละ5 5 5 5 0 0 8 0 8บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ08 58 58 58 38หลายตัวมักตัวได้ก็จัดคัดตัวได้ก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อมีในสายตาตัวได้ก็เอามันตัวนั้นล่ะ จัดมันตัวนั้นล่ะ38 56 56 56 51 51 51 16 16 16 16แล้วก็36 36 36 37 37 37 28 28 28บนล่างพี่น้องเขียนไว้ก่อนพี่น้องสิสับสน ว่ามันอันใดน้อสิว่าบนล่างพี่น้องบนล่างเด้อ บนล่าง เขาบ่ได้หยุดเขามาเดละบาทนี่ สามตัว สามตัวให้มา สามหางพี่น้อง 0 3 8 7 3 2 7 3 2ปิดตูดไปเลยตัวนี้ สามตัวสุดท้ายนี่ 6 3 8 6 3 8 สามตัวกระจัดมา วิ่ง ว่าท่านได้ตัดพี่น้อง12ตัว12ตัวยังไม่ตัด โค้งสิตัดมาอีกบ่ตัดกระเสียวมาให้เบิ่งเด้อมีโค้งบ่ วิ่ง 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 0 3 0 3วิ่ง อาจจะเป็นตัวจับคู่เลยตัวแตกเลยกับว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปูกับมักคือกันเลขคู่นี่ วิ่ง วิ่ง 03 จัดเลยพี่น้องจัดเลย ของหลานก็บ่ค่อยผิดค่อยพลาดปานใดเด้อเลข เอามาเต็มๆ ลางเที่ยปู่ก็บ่ได้เอามาให้เห็นเนาะ จัดให้สามคู่พี่น้อง เน้นให้สามคู่เลยเด้อ 03 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ 03 08 38 ให้สามคู่ เพราะว่าของเขายังบ่ทันตัดแม่นบ่ เบิ่ง ม้วนนั้นก็เป็นตัวรองหมดนั่นล่ะ ที่ว่าเห็นอยู่หั่นเป็นตัวรอง เอฟซีก็เอาไปเบิ่งว่าเขากับสำนักใดเนาะ เอาไปจัดเบิ่งของเขากับของเจ้าของก็จัดใส่กันเบิ่งเด้อ ปู่ขุนก็นำมาฝาก เขาส่งมาก็จัดให้โลดเด้ ปู่ขุนก็ได้ บ่ได้ นั่นเด้ จัดให้เลย สามตัวก็สิเน้นตัวนี้ล่ะพี่น้อง เน้นตัวนี้ ให้เป็นหกประตูไปเลยเด้อ อันนี้ก็เป็นร่องไปซะ เป็นร่องไปซะ บ่ขีดกลมแล้วมันลายตา บ่ได้แท้ ขีดใต้ยังสีนั้นจังว่าลาย ขีดก็บ่หลายดอกพี่น้องเนาะ ให้สามเน้น 03 08 เอาพี่น้องมาแล้วก็เขามาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ กดไลค์กดแชร์ไว้ พิมพ์เบอร์โทรไว้ก่อนนะ ที่มีผู้อยากสร้างน้ำทำบุญนำ 063 0 9 1 7 7 7 7 5 8 58 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอ เอาไปจัดไปหาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ เลขอิสราเอล ก็สิมีผู้ถ่าผู้รออยู่ละติเนาะ ผู้กะถ่าเบิ่งก็สิมีอยู่นั่นละ ปู่ขุนก็ได้มาแล้ว เอามาจัดให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้เบิ่งมาจัดให้เห็น บุคคลได้มาแล้ว อิสราเอล พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ กดติดตามไว้ผู้มาใหม่ กดยกโป้ให้แน่ มันบ่ยากดอก เปิดเบิ่งเนาะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งโฆษณาให้แน่ พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์ พอได้ค่าสมุดปากกาแน่ คันข้ามโฆษณาปู่ก็บ่ได้หยังเด้ เบิ่งเอา อดสาเอาเนาะ อดสาเบิ่งไปเรื่อยๆ เฮายามเบิ่งยามว่างงานดอก ยามบ่นั่นดอก เบิ่งไปจดไป ฮอดล็อกนี่ตัวนี้ก็จดไปเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่ง มาเชียร์มาแชร์กันเด้อ อย่าข้ามโฆษณาซั่นละ ขอร้องหลายๆ เบิ่งให้แน่ พอได้ยอดได้นั่นแน่ ได้ยอดได้วิวนำเพิ่นแน่ เขาเจ้ามีคนเบิ่งผู้ละหลายๆ ดิ ปู่ 100 กว่าคนหนึ่งนี่ เป็นผู้ให้เลข แต่ว่าหังวิวบ่ทันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามยังน้อยๆ อยู่ เอ้า ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ เอาพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้ เลขอิสราเอลมาแล้ววันที่ 2 พฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ยังบ่ทันตัดโค้ง มา 12 คู่เต็มๆ พี่น้อง จับคู่กับ 03 23 55 08 58 38 56 51 16 36 37 28 วิ่งรูด รูดเลยพี่น้อง 3 วิ่งรูด 0 รูด 3 พี่น้อง รูด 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 เขียนรูดก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิบ่รูดให้ รูด วิ่งรูด 0 รูด 3 ก็ 28 นะ เบิ่งเว้าหมดสุดตนสุดโตแล้วนะ บนล่างนะพี่น้องเด้อ สามตัวก็มี 038 732 638 ตัวเน้น ตัวเด่น ตัวเน้น ตัวดังกะ ตัวเก่งกะ สองตัวกะ 03 08 38 เด้อพี่น้องเด้อ ตัววิ่งกะรูด 03 มันล่ะพี่น้อง สามตัวกะ ตัวเน้นกะ 038 แต่ว่าให้กลับหกประตูนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็ได้ ตัวรองกะ 732 638 พี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ วันที่ 2 พฤษภานี่ให้ร่ำซ้ำให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ถืกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เงินทองไหลมาเทมา เงินอั่งกระเป๋าพุ้นละ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนก็ได้ ให้ติดตามตลอดของปู่ขุนบ่ผิดพลาดดอก บ่เขา มันมีหลายหลายคลิปหลายสำนักแล้วเดี๋ยวนี้นะ เป็นแอดมิน มีหลายสำนักแล้ว ของปู่ขุนเอง ของสำนักตังนอกเอง ที่จัดสรรหามาให้เด้อ ดีๆ เด่นๆ ดังๆ มา คันมาบ่เด่นบ่ดังปู่ก็บ่กล้าเอาลงให้ คันบ่เคยแตกเคยนั่น อันใหม่นี่ยังบ่ทันฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน โชคๆ มันๆ กันเด้อ เฮงๆ ปังๆ กัน ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ เงินทองไหลมาเทมา สำหรับมื้อนี้ สวัสดี พ้อกันคลิปต่อไปเด้อ เอฟซีเด้อ